รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะมาร่วมพูดคุยและอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูและพบกับดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยวันทีมสพฐที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยวิถีใหม่วิถีคุณภาพในตอนที่สองที่มีชื่อว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์โดยใช้พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยาและในช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐท่านจะได้พบกับกิจกรรมค่ายต้นแบบความดีจิตอาสาพี่ชวนน้องรักป่าน่านตามแนวทางการจัดการเรียนรู้สาระท้องถิ่นรักป่าน่านสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการของผู้เรียนด้วย เอ็น อาร์ Smile Model ของโรงเรียนบ้านหนองโรงจังหวัดเพชรบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐตอบรับวิถีใหม่วิถีคุณภาพทางเลือกใหม่สำหรับบุตรหลานสู่โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ท่านสามารถร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ